ปลาหลุดมือครับผมลงน้ำไปแล้ว ครับสวัสดีมิตรรักนักตกปลานะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมในช่อง Bangdee Fishing นะครับผม วันนี้ก็พามาออกหมายตกปลากันอีกแล้วนะครับผมนะครับวันนี้พามานั่งเล่นอยู่ที่อ่าหมายศาลาแดงนะครับผมบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรานะครับผม หมายตรงนี้เป็นบ่อเหมานะครับผมค่าบริการอยู่ที่อ่าคันละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมวันนี้ผมเอามาสองคันนะครับผมสองร้อยบาทนะครับผมปลาฟรีนะครับผมไม่ต้องชั่งออกนะครับผม หมายค่อนข้างกว้างอยู่ครับผมแต่วันนี้ไม่ค่อยมีคนมาตกครับเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับทางเข้ามันค่อนข้างจะลำบากนะครับตะกี้ผมถอดรองเท้าเดินเข้ามานะครับ <laughs> มีนานาอยู่อ่าสามสี่คนที่ตกอยู่ข้างหน้าตรงหัวบ่อนะครับผมแต่ผมเดินเข้ามาด้านในนะครับวันนี้ก็จะมาเทสเหยื่อด้วยนะครับพอดีอ่า มีค่ายเหยื่อตกปลานะครับผมค่ายหมานนะครับผมหมานเหยื่อตกปลาสำเร็จรูปนะครับผมส่งเหยื่อมาให้ลองใช้ดูนะครับผม ก็จะเป็นสูตรอ่าตกปลานิลนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราก็ถือโอกาสมาเทสเหยื่อแล้วก็มาตกปลาเพลินๆกันด้วยนะครับผมนะครับวันนี้ อ่าเป็นวันเสาร์ที่สิบเก้าตุลานะครับผม โอเคก็เหยื่อก็ประมาณนี้นะครับผม เตรียมมาเยอะเกินแล้วก็เทหมดด้วย <laughs> แต่คงใช้ไม่หมดครับเพราะว่ามีเบ็ดแค่สองคันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปจัดไม้แรกกันนะครับผม โอเคไม้แรกพร้อมแล้วครับผม ก็จะปั้นประมาณนี้ไม้แรกก็คำโตๆนะครับผม เป็นอ่าเบ็ดจินุ ศูนย์จุดแปด นะครับผมเกี่ยวเม็ดโฟมนะครับผม โอเคจัดไปนะครับผมไม้แรก ตอนนี้ เก้าโมงยี่สิบห้าครับผม โอเค ตีเบ็ดชุดแรกไปแล้วนะครับผม เก้าโมงสามสิบนะครับผม เก้าโมงครึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูสภาพใหม่รอบๆแถวนี้นะครับผม บ่อค่อนข้างกว้างนะครับผม เข้าไปด้านในลึกเลยครับผม ก็จะลงเบ็ดอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้รอยเท้านะครับผม ค่อนข้างแฉะหน่อยนะครับ ทางโน้นจะเป็นหัวบ่อนะครับ ทางเข้านะครับ จอดรถไว้ตรงเต็นท์ด้านหน้านะครับ ข้างๆสนามฟุตบอลนะครับผม แล้วก็จะมีพี่เขารอเก็บตังค์อยู่แถวนั้นนะครับ ค่าบริการก็คันละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม บรรยากาศอึมครึมนะครับผม ฝนจะตกหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเคครับผม สภาพใหม่ก็ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวสักสิบห้านาทีเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเหยื่อครับผม ต้องตีซ้ำๆบ่อยๆนะครับผมนะครับ เพื่อล่อปลาด้วยนะครับ โอเคครับ นี่มาแล้วครับปลานิลครับ ปลานิลครับผม ผมย้ายจุดลงนะครับผม จากด้านใน <laughs> ขยับมาฝั่งข้างหน้าบ่อนะครับผม ลงด้านในสองชั่วโมงนะครับผม ปลา ปลาไม่เข้าเลยครับผม ได้ปลาสร้อยมาตัวหนึ่ง ตัวเล็กนะครับผม ว้าว เอาละครับปลาเริ่มเข้าแล้วครับปลานิลไซส์สวยอยู่ครับผม ว้าว ตัวนี้ไซส์ใช้ได้เลยครับผม มาอีกแต้มครับผม ไซส์ประมาณนี้ ถือว่าใช้ได้เลยครับผม นี่ครับ มาอีกแต้มครับผม ไซส์สวยๆครับ <laughs> ปลาหลุดมือครับผมลงน้ำไปแล้ว มาอีกแล้ว แต้มครับผม ปลาก็กินอยู่ห่างๆนะครับผมแต่ก็พออ่ายังมีไซส์มีตัวเข้ามาบ้างนะครับผมใหม่ก็ไม่ค่อยมีคนมาตกเท่าไหร่ครับผม มีอยู่อ่า สามสี่คนนะครับห้าคนกับผมนะครับ มีลงอยู่ห้าจุดนะครับผม ถ้าปลามันเข้าดีอะครับผมป่านนี้หมายคงแตกไปแล้วหมายคงเต็มไปแล้วนะครับ วันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวตามลุ้นต่อครับผม วันนี้มา test เหยื่อหมานนะครับผมเขาส่งเหยื่อมาให้อ่าลองใช้ดูนะครับผมจากค่ายอ่าเหยื่อหมานเหยื่อตกปลาสำเร็จรูปนะครับผม เป็นอันนี้เป็นสูตรตกปลานิลนะครับผมตะกี้หลุดไปเต็มหนึ่งตัวใหญ่ด้วย <laughs> โอเค ตามลุ้นต่อครับผม โอ้โหมาทางผักบุ้งไง โอ้ย เอาอีกแล้ว เอ้า ฝั่งนู้นเป็นอะไร ว้าว <laughs> มาอีกแต้มครับผม สองขั้นติดครับ <laughs> อีกขั้นหนึ่งมันติดอ่าผักบุ้งนะครับผม แล้วก็หลุดไป ไซส์ก็ประมาณนี้ครับผม โอเค ฮ่าฮ่าฮ่าแต้มสวยๆครับผม ประมาณนี้ครับผม นะครับก็เริ่มเก็บของแล้วนะครับ ก็ได้เวลากลับบ้านแล้ว <laughs> เสียดายเมื่อเช้านะครับ ไปลงอยู่ฝั่งข้างในเสียเวลาไป สองสาม ชั่วโมงครับผม แต่มาลงตรงนี้ตั้งแต่เช้าน่าจะได้หลายแต้มอยู่ครับผม ก็ตั้งแต่มาลงอยู่ จุดตรงนี้ครับผมปลานิลก็เข้าอยู่เรื่อยๆนะครับผม แต่ติดปัญหาอย่างหนึ่งข้างล่างตรงใกล้ๆตรงนี้มันมีอ่า สวะมีเศษไม้หรือว่ามีป่าหญ้าข้างล่างหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เพราะว่าอ่าตะกอขาดไปสามตัวนะครับ ตอนปลามันดึงครับผม มาดึงย้อนเข้ามา แล้วมันก็ไปติดข้างล่าง ดึงไม่ขึ้นนะครับผม ขาดตะกอขาดไปสามตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวไปทยอยเก็บของก่อนนะครับผม เก็บของเสร็จเดี๋ยวเราค่อยไปดูผลงานกันครับผม วันนี้ได้กี่แต้ม หมายปลานิลนะครับผมแนะนำนะครับผม ว่างๆก็มานั่งเล่นเพลินๆได้ครับ โอเคครับ ครับก็เก็บของเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม้อ่าศาลาแดงนะครับผม บางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรานะครับผม หมายตกปลานิลนะครับ ยังเสียดายไม่หายครับผม เมื่อเช้าไปลงข้างใน ถ้ามาลงตรงนี้ตั้งแต่เช้าน่าจะได้หลายแต้มอยู่ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูผลงานวันนี้กันนะครับผม โอเคครับ อันนี้เป็นผลงานวันนี้นะครับผม ปลานิลก็ไซส์พอใช้ได้อยู่ครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับ เหยื่อมานนะครับผม เหยื่อตกปลาสำเร็จรูปนะครับผม สูตรตกปลานิลนะครับผม ก็มีวางจำหน่ายทั้งในแอป Shopee Lazada นะครับผม ก็สามารถสั่งซื้อกันได้นะครับ มีทั้งแบบอ่าทั้งแบบชุดเซตนะครับผม เป็นเซตตกปลานิลนะครับผม เซตตกปลายี่สก เซตตกปลารวม เซตตกปลาเกล็ดนะครับ มีหลากหลายนะครับผม หรือว่าจะซื้อแยกถุงมาก็ได้นะครับผม ก็เข้าไปเลือกชมเลือกซื้อกันได้นะครับผม อยู่ในแอปอ่า Shopee กับ Lazada นะครับผม หรือว่าจะเข้าไปติดตามในเพจ Facebook ของอ่าค่ายเหยื่อหมานก็ได้นะครับผม ก็เข้าไปใน Facebook แล้วก็พิมพ์ค้นหาคำว่าเหยื่อหมานนะครับผม เหยื่อตกปลาสำเร็จรูปนะครับผม ก็มีผลงานให้ได้รับชมกันมากมายนะครับผมนะครับ ก็พิกัดผมจะปักไปให้ข้างล่างของคลิปนะครับผม ก็ใครสนใจก็มาตามพิกัดได้นะครับผม ค่าบริการอยู่ที่อ่าคันละหนึ่งร้อยบาท ปลาไม่ต้องชั่งออกนะครับผม ตกได้เท่าไหร่ก็เอาออกได้หมดเลยนะครับผมนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะลงอยู่แถวหัวบ่อนะครับ ปลานิลมันเข้าดีนะครับผม เดินไปด้านในเห็นนะก็บอกว่ามันมีอ่าของใหญ่นะครับ มันมีปลายี่สกนะครับ มีปลากระพงนะครับ เห็นเขาได้กันนะครับผม เห็นน้าเขาบอกนะครับผม ก็เลยเดินเข้าไปนั่งเล่นอยู่สามชั่วโมงนะครับ <laughs> ไม่ได้ตัวนะครับผม ได้ปลาสร้อยตัวเล็กมาตัวเดียว แล้วก็เลยย้ายกลับมาฝั่งแถวๆหัวบ่อนะครับผม โอเคนะครับผม ท้ายคลิปนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณนะนะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมในช่อง Bangdee Fishing นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Bangdee Fishing ให้ด้วยนะครับผม หมายหน้าไปออกหมายที่ไหนก็เดี๋ยวพบกันใหม่ครับผม หมายนี้สวัสดีครับ